ครับก็เนี่ยวงจรไฟฟ้านะก็คือประกอบด้วยอุปกรณ์ นะ เช่นหลอดไฟ 2 แหล่งจ่าย นะจำได้ไหมแหล่งจ่ายก็พวกแบตเตอรี่ถ่านไฟฉายอะไรก็แล้วแต่นะครับหรือไฟจากบ้านเนี่ยเราเรียกว่าแหล่งจ่ายการเชื่อมโยงหรือเชื่อมต่อสายไฟฟ้านะครับนะหรือลายทองแดง ใน แผ่นวงจรนะครับ เพราะนั้นสัปดาห์ก่อนเราเรียนไปแล้วเรื่องของวงจรอนุกรมทั้ง แบบกระแสตรงและแบบกระแสสลับ นะซึ่งเหมือนกันเพียงแต่ต่างกันที่อะไรครับ แหล่งจ่าย นะแหล่งจ่ายตรงนี้เป็นแหล่งจ่ายกระแสตรงซึ่งมีขั้วนะครับบวกกับลบนะไม่ว่าจะเป็น จากแบตเตอรี่ถ่านไฟฉายนะหรือ แผ่นโซลาร์เซลล์อะไรต่างๆนะครับก็ ถือว่าเป็นกระแสตรงเพราะมีขั้วบวกลบนะครับต่อไปโดยผ่านอุปกรณ์อาจจะมีสวิตช์นะครับแล้วก็อาจจะต่อนะ ตัวนี้เป็นโหลดซึ่งเป็นหลอดไฟนะครูยกตัวอย่างให้เป็นหลอดไฟนะครับก็มา กลับมาครบวงจรที่ ขั้วลบเห็นไหมฮะ กระแสไหลจากบวกวิ่งไปผ่านนี้ไปขั้วลบนะครับอย่างนี้ครบวงจรนะครับครบวงจรเรียกว่าครบวงจรนะครับเป็นวงจรอนุกรมนะ ทบทวนแค่นี้นะเหมือนกันนะสลับก็เหมือนกันนะครับเพียงแต่เปลี่ยนแหล่งจ่ายเป็นแหล่งจ่ายไฟสลับก็คือไฟบ้านนั่นเองซึ่งมีกระแสและแรงดันที่สูงกว่านะครับ ต่อไป วันนี้ จะมาดูเรื่องของวงจรขนานนะครับไฟฟ้ากระแสตรงบ้าง นะครับ ขนานอย่างไรในรูปภาพนะครับในรูปภาพอันนี้เป็นกระแสตรงก็เช่นเดียวกันอย่างเดิมนะครับมีแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่อยู่ นะครับ ซึ่งมีขั้วบวกขั้วลบเช่นเดียวกันนะครับผ่านอะไรฮะสวิตช์นะครับนักเรียนดูลักษณะการต่อนะดูรูปวงจรนะไป ยังหลอดไฟนะ3หลอด นะ3หลอดถามว่าครูครับเอาแล้วเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้ไหมครับได้นะตรงนี้ถือว่าเป็นโหลดหลอดไฟเนี่ยเป็นโหลดนะโหลดอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ที่เอามาต่อขนานกันนะครับ ก็อาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับเช่นอาจจะเป็นมอเตอร์นะ หรืออาจจะเป็น อะไรครับ พัดลมนะครับหรืออาจจะเป็น อุปกรณ์ไฟฟ้าอื่นๆนะซึ่งสามารถมาต่อเป็นการขนานแบบนี้ ได้นักเรียนดู เวลากระแสไฟฟ้าวิ่งผ่านเราเปิดสวิตช์ปุ๊บเป็นไงฮะกระแสไฟฟ้าวิ่งแบบนี้ นะวิ่งไปวิ่งไปนะอย่างเช่นหลอดที่1เป็นไงฮะกลับไปครบวงจรที่ขั้วลบไหลจากบวกไปลบนะครับครบวงจรนั่นคือหลอดที่1ก็จะทำไมติด เพราะนั้นหลอดที่2เช่นเดียวกันหลอดที่3ก็เช่นเดียวกันเพราะนั้นเวลาไฟกระแสไฟฟ้าไหลผ่านมานะครับก็จะมาผ่านหลอดทั้ง3หลอดทำให้หลอดทั้ง3หลอดนี้ติดพร้อมกันเมื่อเราเปิดสวิตช์นะครับ คราวนี้มาดูกันว่าถ้าเกิดมันมีปัญหาในวงจรนะครับเวลาเราไปซ่อมหรือไปแก้ไขตรวจเช็คอะไรเรามีปัญหาในวงจรเราก็ต้องมาดู นะครับว่ามันเกิดจากอะไรเช่นสมมุติว่า สายไฟตรงนี้ขาด สายไฟตรงนี้ขาด ตรงนี้นะ เมื่อเปิดสวิตช์ปุ๊บนะกดสวิตช์ปุ๊บเป็นไงฮะไฟเป็นไงผ่านมาได้ไหม ผ่านมาได้ไหมครับ ไม่ได้ นะพอเมื่อมันผ่านมาไม่ได้เพราะนั้นหลอด3หลอดนี้จะติดไหม ติดไหมครับ ไม่ติดเพราะว่ามันไม่ครบวงจรถูกไหม มันไม่ครบวงจร นะครับ เช่นเดียวกันเอาไว้เดี๋ยวสมมุติว่าหนูมันมากัดสายตรงนี้ เช่นเดียวกันนะครับ ก็กระแสไฟฟ้าก็ไหลมาเปิดสวิตช์ปุ๊บเอาไหลมาไหลมาเข้าหลอด3หลอด2หลอด1เข้ามาจะกลับมาครบวงจรที่ ขั้วลบเป็นยังไงฮะเกิดหนูมากัดตรงนี้หรือขั้วแบตเตอรี่หลวมหรือขาดหรือสายขาดในอะไรก็แล้วแต่นั่นคือปัญหาที่เราต้องไปดูตรวจเช็คนะครับเป็นไง ก็ หลอดทั้ง3หลอดนี้ก็จะไม่ติด นะ ไม่สว่างเห็นไหมฮะเพราะว่าอะไรมันไม่ครบวงจรถูกไหมครับ อันนี้กรณีที่2นะเอาต่อไปในกรณีที่3ไปดู สมมุติว่า ตรงนี้ นะถูกหนูกัดเช่นเดียวกันหรือสายขาดในเป็นไง เปิดสวิตช์ไฟปุ๊บนะครับกระแสไฟฟ้าวิ่งผ่านมาปุ๊บมายังหลอดที่3ได้ไหมไม่ได้แต่มันไปหลอดที่2ได้ไหม กลับไปครบวงจร ได้ กลับไปครบวงจรหลอดที่1เหมือนกันกลับไปครบวงจรที่ขั้วลบได้เพราะฉะนั้นในกรณีนี้ หลอดไฟหลอดที่3จะไม่ติดนะครับแต่ หลอดที่2และหลอดที่1จะติดนะครับเนื่องจากไฟฟ้านะไหลผ่านตัวหลอดไฟแล้วกลับไปครบวงจรที่ขั้วลบได้ นะครับ หลอดไฟจึงติดนะ อันนี้นะกรณีที่3เช่นเดียวกัน ถ้า หนูไปกัดสายอยู่ตรงนี้ สมมติกัดตรงนี้ตรงไหนก็แล้วแต่ที่นักเรียนต้องเช็คดูนะครับเวลาเราตรวจเช็คตรวจซ่อม อุปกรณ์ไฟฟ้าพวกนี้เราต้องไล่วงจรนะครับ โดยอาศัยหลักการพวกนี้แหละครับ เมื่อเปิดสวิตช์ดูกรณีนี้ตัวกรณีหนึ่งก็เหมือนกันนะครับ หลอดไฟ ที่3หลอดไฟที่2มีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านครบวงจรเห็นไหม วงจรแต่หลอดที่1มันไหลมาแล้วมันผ่านหลอดมาแล้วแต่มันทำไมฮะ ไปไม่ถึงขั้วลบหรือไม่ครบวงจรที่ขั้วลบเพราะฉะนั้นหลอดไฟหลอดที่1ตัวนี้จะ ไม่ติดนะครับแต่หลอดที่2หลอดที่3จะติด นะครับ อันนี้นะครับเพราะฉะนั้น วงจรขนานก็จะมีอยู่ประมาณนี้ถามว่าครูแล้วเพิ่มหลอดได้ไหมมีอุปกรณ์อื่นเพิ่มอีกได้ไหมได้ครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับแหล่งจ่ายไฟด้วยว่าสามารถที่จะจ่ายไฟได้เพียงพอกับโหลดหรือเปล่านะครับอันนี้เป็นเรื่องของกระแสตรงนะกระแสตรงนะครับ ต่อไป ถ้าเป็นกระแสสลับไปดูกระแสสลับ วงจรขนานกระแสสลับบ้าง กระแสสลับก็เช่นเดียวกันครับเรียนก็คือ เปลี่ยนแค่แหล่งจ่ายก็คือเราเอาแหล่งจ่ายจาก ในบ้านเราหรือจากการไฟฟ้านะครับ นะที่ผลิต มาให้เรานะครับซึ่งเป็นกระแสไฟฟ้าสลับนะครับก็มี ขั้วลายกับขั้วนิวตันนะครับหรือย่อก็คือลาย L นะครับนิวตันเป็น N นะครับ ลายถ้าเราเช็คด้วย มัน ไขควงวัดไฟเนี่ย ก็จะมีกระแสไฟฟ้านะ เปล่งออกมาให้เราเห็นนะครับก็คือมันมีไฟแต่นิวตันจะไม่มี นะครับอย่างในวงจรเช่นเดียวกันนะครับครูไม่ต้องอธิบายแล้วแต่ ถ้ามัน มีปัญหาก็คือมันไม่ครบวงจรจากจุดไหนก็แล้วแต่อย่างเช่นตามขั้วต่อหรือจุดต่อต่างๆนะครับก็ นักเรียนก็ต้องไปตรวจเช็คดูนะครับอาจจะเป็นตรงจุดต่อนี้ก็ได้ไม่รู้หรือขั้วหลอดก็ได้อาจจะหลุดหลวมๆนะครับเพราะนั้นการตรวจเช็คการซ่อมเบื้องต้นพวกนี้เราควรจะรู้นะครับ ไปขยับดูซิไปบิดหมุนให้แน่นดูนะครับหรือสวิตช์ตัวนี้อาจจะเป็นไง อาจจะไขน็อตไม่แน่นนะครับหรือเสียไปแล้วหน้าสัมผัสข้างในนะครับเกิดการล้าเกิดการ สึกกร่อนนะครับก็อาจจะเสียตรงนี้ได้นะครับหรือปลั๊กไฟตรงนี้นะครับอาจจะต่อไว้ไม่ดีสายกำลังจะหลุดอยู่แล้วหรือขาดในก็ไม่รู้เพราะฉะนั้น การเป็นช่างเราต้องรู้จักสังเกตนะแล้วก็ ดูนิดนึงว่าตรงไหนจุดไหนที่มันเป็นปัญหาหรือเกิดปัญหาทำให้หลอดไฟหรือในวงจรเนี้ยมันไม่ทำงาน นะครับ โอเค นะ ก็ประมาณนี้ นะครับ มีใครจะสอบถามอะไรไหม มีใครจะสอบถามอะไรไหม เพราะนั้นวันนี้ก็คงเรียนแค่วงจรขนาน นะเรียนแค่วงจรขนาน นะครับ สำหรับ วันนี้นะครับมีใครถามอะไรไหม ถ้าไม่มีครูก็จบนะ